สวัสดีครับ วันนี้มีคนมาถามว่า ต้นไทรที่ปลูกเป็นแนวรั้วเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ สูงท่วมหัวแล้วนะครับ สักจะ 2 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตัดแต่งไปบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ จากต้นเล็กๆ ถ้าใครติดตาม ก็พอจะทราบนะครับ ว่าปลูกตั้งแต่ต้นละก้าละ 2-3 บาทเนี่ยครับ ซื้อมา ตอนนี้เป็นแถวเป็นแนวแล้วนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดู นี่ครับ เป็นรั้วได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ฝนตกก็แตกใบใหม่นะครับ ตัดบ่อยๆ ต้นจะหนาดีนะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ตัด ตัดได้แค่ครั้งเดียว โอเคนะครับ อัปเดตให้ชมนะครับ ใกล้สวยแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ